สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมมาเจอรถเข้าใหม่นะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถตู้นะฮะ Commuter มาแนะนำพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลยสีขาว เกียร์ออโต้นะฮะปี 2016 นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างหายากนะ ใครที่หา Commuter นะครับสีขาวเกียร์ออโต้เนี่ยบอกได้เลยว่าหายากมากตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะฮะมีเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้เลยนะครับเป็นตัวโฉมกันดั้มนะปี 2016 เครื่องยนต์ 3.0 D4D นะครับ เบาะ 4 แถวนะฮะเดิมๆนะครับมีจอมาให้มีเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยใครที่สนใจนะฮะกับเจ้าตัว Commuter นะครับเกียร์ออโต้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเลขไมล์ 145,000 โลนะครับมาพร้อมกับราคานะฮะ อยู่ที่ 795,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถตู้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตอนนี้นะครับอาจจะต้องใช้ดาวหน่อยนะครับนะ เครดิตดีเนี่ยก็จะดาวนะครับอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ต้องดูในส่วนของเครดิตนะฮะต้องแจ้งพี่ๆตรงๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะรถตู้ฟรีดาว ค่อนข้างหายากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับกับเจ้าตัว Commuter นะครับ 3.0 D4D นะครับเบาะสี่แถวคันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะฮะที่แน่นอนที่สุดเกียร์ออโต้หายากมากตามมาครับผม มาดูกันเลยนะฮะคันนี้กับ Commuter 3.0 D4D นะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ นะอย่างที่บอกตอนต้นนะครับ Commuter เนี่ยจะบอกว่ามันหา ยากไหมมันก็ไม่ยากนะฮะแต่ที่ยากคือเกียร์ออโต้สีขาวนะฮะค่อนข้างหายากส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็เกียร์ธรรมดา นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมมีเกียร์ออโต้นะครับเป็นโฉมกันดั้มปี 16 นะฮะไมล์ 140,000นะครับ มาพร้อมไฟหน้านะครับเป็นฮาโลเจนนะครับใสๆแบบนี้เลย นะกระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะโฉมกันดั้มแบบนี้ป้ายฟ้าแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะในส่วนตัวภายนอกเนี่ยคือใส่ล้อแม็กมาให้ใหม่ยางใหม่นะครับ นะในส่วนตัว ด้านหน้านะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยน็อตใสๆเลยนะครับ นะรถไม่มีแบบโดนหน้ามาไม่มีแน่นอนนะฮะดูสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ เห็นไหมนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะฮะก็ พี่ๆได้ดูก่อนนะครับในส่วนตัว body โครงสร้างคมสันต่างๆเดิมๆนะเดิมๆเลยคันนี้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า นะเป็นกระจกหูช้างสีดำแบบนี้นะครับ นะในส่วนตัวยางยางจะได้เป็นยาง Firestone นะฮะปี 2020 นะครับล้อแม็กขอบ 15 นะฮะล้อแม็กขอบ 15 ดิสเบรกนะฮะคุณหน้า นะครับ มาเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ ภายในนะครับเบาะด้านหน้าเนี่ยคือเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ติดม่านมาให้รอบคันนะครับ กระจกไฟฟ้า นะครับ ให้ดูในส่วนรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับ D4D นะฮะรหัสเครื่อง 1KD นั่นเองนะครับ นะนี่เลยนะครับ เป็นรถปี 2016 เดือนเมษนะฮะเห็นไหม นี่เดือนเมษนะครับผม นะรหัสเครื่อง 1KD นะครับ 2,900 นะครับ 62 cc นะครับ หรือว่าเครื่อง 3,000 นั่นเองนะฮะ นี่แบตเตอรี่อ m มารอนนะฮะห้องเครื่องนะครับเดิมๆสวยๆเลย นะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ น้ำแผ่นฉนวนก้อนความร้อนต่างๆเดิมๆนะครับที่พาให้พี่ๆได้ดูห้องเครื่องนะครับ อ่ะ สักครู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่ะมาดูในส่วนตัวเบาะนะครับพี่ เบาะด้านหน้านะครับทำเป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะครับ นะคู่มือต่างๆ เอกสารต่างๆ อยู่ครบเลยนะ อันนี้คือสำเนารถนะครับ ปี 2016 นะครับผม 136 แรงม้านะฮะ นะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะรถลำดับที่ 2 นะครับผม คู่มืออยู่ครบนะครับ คู่มืออยู่ครบนะติดจอนะครับซูเล็กมาให้นะครับแอร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับมีจอมาให้นะครับ 799 นะพี่สนใจนะฮะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลัง ตะคงตะเข็บต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะเดิมๆเลยเห็นไหม แกะให้ดูแบบเห็นๆเลยนะครับ นะในส่วนเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ตัวรถได้เดิมมากนะครับนะ นี่นะฮะรางต่างๆ สวยๆเลย นะครับน็อตเนิร์ดประตูต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับ นะนี่น็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ ภายในก็ได้เป็นเบาะผ้าสี่แถวแบบนี้ นะครับ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านบนนี้เขาผูกมาให้เรียบร้อยนะฮะผูกมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์เดิมๆนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมนะฮะ นี่นะครับ799,000 บาทพี่นะฮะเกียร์ออโต้ นะกระจกทุกบานนะฮะลายน้ำโตโยต้าหมดเลยนะ นี่รถบางๆนะครับ บางๆเลยคัสสูงคัสซีต่างๆนะฮะช่วงลงช่วงล่าง นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะฮะใสๆ ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ1932นะครับผม นี่นะฮะตัวรถสีขาวหายากนะฮะหายากมากนะครับ ช่วงล่างดูนะครับ โช้คนะฮะช่วงล่างน่าจะทำมาแล้วยางอะไหล่มีนะฮะพี่ ถอดเก็บไว้มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะเครื่องมือตก นี่เลยนะครับ ปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะสี่แถวนะครับนะ ตรงนี้ช่องว่างนะครับ นี่เลยตัวนุงน็อตต่างๆ เดิมๆตะคงตะเข็บต่างๆ มีม่านมาให้รอบคันนะครับ นี่นะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะ นี่ตัวรถบางๆเลยนะครับ ออโต้หายากนะฮะออโต้หายากมากนะครับ นี่นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบเลย นะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ จก นะครับ เลขไมล์140,000นะครับ นี่สตาร์ทชึ่งเดียวเลยนะฮะ140,000นะครับเกียร์ออโต้ต่างๆ เกียร์เกอร์ต่างๆ ใช้ได้ปกติเลย นะฮะมีตัววัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับ เครื่องเสียงลำโพงมีครบนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ มาก่อนได้ก่อน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะ พี่ๆอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยว เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับกับตัว รถตู้นะฮะ Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับ ก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ร้านนะฮะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ นานมากไม่ได้รีวิวในส่วนตัวรถตู้นะครับนะมีเข้ามาก็รีวิวสักหน่อยนะครับเผื่อพี่ๆกำลังหาอยู่นะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าว่าจะมา รีวิวรถอะไรได้ให้ได้ดูบ้างนะครับสวัสดีครับ